สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหุ้นต้นน้ำครับ วันนี้เรามีหุ้นระเบิด Explosive Stock ที่ต้องวิเคราะห์ด่วนที่สุดครับ นี่คือลอตเตอรี่ไบโอเทคที่แท้จริง NLS Pharmaceuticals NCEL ครับ เกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนนี้ สามสิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ราคาหุ้น NCEL ปิดตลาดอย่างน่าเบื่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก ดอลลาร์ หรือ เจ็ดสิบหก เซนต์ครับ แต่หลังจากตลาดปิด After Hours มันเกิดบ้าคลั่งอะไรขึ้นไม่ทราบครับ ราคาพุ่งไปถึง หนึ่งจุดศูนย์แปด ดอลลาร์ครับ นั่นคือการบวกมหาศาล บวก สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในคืนเดียวครับ นี่คือสัญญาณของการกลับตัวครั้งใหญ่หรือ นี่คือกับดักของหุ้นไมโครแคปที่มูลค่าแค่ สี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์กำลังล่อเป้าเข้าไปติดดอยที่ราคาสูงสุดครับ วันนี้เราจะมาผ่าตัด NCEL แบบเจาะลึกสุดๆ ด้วย ยี่สิบสาม หลักการวิเคราะห์ของเรา เพื่อหาคำตอบว่า ข่าวดีที่ซ่อนอยู่มันใหญ่แค่ไหนครับ หนึ่ง. ความฝัน The Bull Case NCEL ทำอะไรครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่า NCEL คือหุ้นเก็งกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือบริษัทไบโอเทคขนาดจิ๋ว Micro Cap ที่กำลังพัฒนายาเพื่อรักษาโรคทางระบบประสาทและจิตเวชครับ ความฝัน The Dream คะแนน เก้าสิบทับร้อย ถ้า ถ้ายาตัวใดตัวหนึ่งของพวกเขาทดลองสำเร็จ เฟส สอง ถึง สาม Positive Data หุ้นที่ราคาไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์แบบนี้ มีโอกาสกลายเป็น สิบ ดอลลาร์ หรือ ยี่สิบ ดอลลาร์ได้ในข้ามคืนครับ ศักยภาพอุตสาหกรรม คะแนน แปดสิบทับร้อย ตลาดนี้ใหญ่มากและมีความต้องการยาสูงครับ นี่คือความหวัง สี่ ดาว ด้านการเติบโตครับ สอง. ความจริง The Bear Case งบการเงินที่พังยับ ทีนี้เรามาดูคุณภาพการเงินกันบ้าง และนี่คือ ฝันร้าย ห้า ดาว ด้านความเสี่ยงครับ รายได้ Revenue ไม่มี คะแนน ห้าทับร้อย กำไร Net Income ขาดทุน ยังขาดทุนปีละลบ หนึ่งจุดเก้าแปด ล้านครับ อาร์ โอ เอ ผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ ลบ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์คะแนน สิบห้าทับร้อย นะครับ ความเสี่ยงด้านการเงิน สิบทับร้อย นะครับ สูงสุด ความเสี่ยงด้านเทคนิค ยาเจ๊ง ห้าทับร้อย เช่นกันครับ และนี่คือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด ราคาหุ้นปิดที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก ดอลลาร์ นี่คือหุ้นที่ต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ ซึ่งหมายถึง NCEL กำลังเสี่ยงที่จะถูกเพิกถอน หรือ delisting ออกจากตลาด NASDAQ ครับ สาม. แสงสว่าง The Real News ทำไมหุ้นพุ่งบวก สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ โอเค ถ้ามันเสี่ยงเจ๊งขนาดนี้ แล้วทำไมเมื่อคืนนี้มันพุ่งบวก สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ นี่คือหัวใจของการวิเคราะห์วันนี้ครับ ตลาดไม่ได้มองกำไร เพราะมันไม่มี ตลาดกำลังมองการควบคุมต้นทุนครับ ลองดูการเปรียบเทียบงบการเงินที่น่าทึ่งนี้ อ้างอิงข้อมูล เอฟ วาย ยี่สิบสาม versus เอฟ วาย ยี่สิบสี่ ตัวชี้วัด เอฟ วาย สองพันยี่สิบสาม ปีก่อน เอฟ วาย สองพันยี่สิบสี่ ปีล่าสุด การเปลี่ยนแปลง ขาดทุนสุทธิ Net Income ลบ สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด ล้าน ลบ หนึ่งจุดเก้าแปด ล้าน ขาดทุนลดลงบวก แปดสิบสามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ครับ ขาดทุนต่อหุ้น อี พี เอส ลบ สิบสองจุดเจ็ดห้า ลบ สองจุดหกสอง ขาดทุนลดลงบวก เจ็ดสิบเก้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ เห็นภาพไหมครับ NCEL ยังเจ๊งอยู่ แต่พวกเขาเจ๊งน้อยลงอย่างมหาศาล จากขาดทุน สิบสอง ล้าน เหลือขาดทุนแค่ สอง ล้าน นี่คือสัญญาณที่ตลาดคลั่งไคล้ครับ มันคือสัญญาณว่าผู้บริหารคะแนน ห้าสิบทับหนึ่งร้อยกำลังหยุดการตกเลือดได้สำเร็จครับ การที่หุ้นพุ่งบวก สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือการที่ตลาดเดิมพันว่า NCEL จะรอดตายและพลิกกลับมาได้ครับ สี่ สรุปคะแนน ยี่สิบสาม หลักการ และการให้ดาว เมื่อนำความฝันมาหักลบกับความจริง ผลลัพธ์ที่ได้คือ NCEL ได้คะแนนคุณภาพรวมเพียง สามสิบเจ็ดจุดสี่ เต็ม หนึ่งร้อย ครับ นี่คือคะแนนที่ต่ำมาก เกรด D เพราะพื้นฐานการเงินมันพัง แต่แนวโน้มมันกำลังดีขึ้นครับ ทีนี้มาดูการให้ดาวที่จะสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดครับ Bullet ศักยภาพการเติบโต สี่ ดาว คือสูง เหตุผล ถ้ายาสำเร็จ รวย ความเสี่ยง ห้า ดาว คือสูงสุด เหตุผล เสี่ยงเจ๊ง เสี่ยงยาไม่ผ่าน เสี่ยงถูกถอดจากตลาด ความน่าลงทุนตอนนี้ สอง ดาว คือต่ำ เก็งกำไร เหตุผล มันคือการเก็งกำไรล้นๆ ไม่ใช่การลงทุนครับ ห้า เป้าหมายการลงทุน สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า สำหรับคนที่เห็นหุ้นพุ่งบวก สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว มือสั่นอยากเข้า อันตรายที่สุดครับ นี่คือกลยุทธ์ตามหลักการของเรา อ้างอิงราคา after hours ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด ดอลลาร์ครับ Bullet จุดที่ควรระวังเข้าซื้อ Caution Zone หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ นี่คือราคาปัจจุบัน หนึ่งจุดศูนย์แปด ดอลลาร์ครับ การเข้าซื้อที่ราคานี้คือการ FOMO หรือกลัวตกรถ คุณกำลังไล่ราคาที่บวกมาแล้ว สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์คุณมีความเสี่ยงสูงสุดที่จะติดดอย เพราะคนที่ซื้อไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก ดอลลาร์กำลังรอเทขายใส่คุณครับ การที่ราคากลับมายืนเหนือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ได้ คือข่าวดีครับ ลดความเสี่ยง dislisting แต่ก็แพงครับ Bullet จุดเข้าซื้อ buy zone ที่เหมาะสม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ นี่คือราคาฐาน Pre-new price ก่อนที่ข่าวดีจะออก กลยุทธ์คือ ห้ามไล่ราคาครับ รอให้พายุ FOMO สงบลง รอให้ราคาย่อหรือปรับฐาน pullback กลับลงมาที่ฐานนี้ครับ Bullet จุด cut loss ศูนย์จุดหกศูนย์ ถึง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ ถ้าหลุดฐานนี้ ฝันสลาย ตลาดไม่เชื่อมั่นแล้ว ต้องหนีทันทีครับ Bullet ราคาเป้าหมาย ถ้าฝันเป็นจริง สามถึงหก ดอลลาร์ นี่คือเป้าระยะยาว หนึ่งถึงสาม ปี ถ้ายาของพวกเขามีข่าวดีเฟส สอง ถึง สาม จริง ๆ ครับ หก บทสรุป conclusion สรุปครับ NCEL คือหุ้นลอตเตอรี่ที่กำลังพลิกฟื้นครับ คุณไม่ได้ซื้อกำไร เพราะมันไม่มี คุณกำลังซื้อเทรนด์ของการขาดทุนที่ลดลง the trend of narrowing loss นี่คือหุ้นเสี่ยง ห้า ดาว และโต สี่ ดาวครับ การที่มันพุ่งบวก สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือสัญญาณที่ดีว่าตลาดยังไม่ฆ่ามัน เคล็ดลับคือ อย่าไล่ราคาที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด ดอลลาร์ แต่จงรอที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ครับ คุณล่ะครับ กล้าเดิมพันกับการหยุดเลือดของ NCEL ครั้งนี้หรือไม่ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์หุ้นเสี่ยงสุดขั้วแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ